พากย์มังงะสั้นเรื่องจุติอีกครั้ง พร้อมสกิลติดตัวไร้เทียมทานตอนที่ 2 หากชอบมังงะเรื่องนี้อยากให้ทำต่อ คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะ
เกมงั้นเหรอ ตอนนั้นเราทำคะแนนเฉือนชนะ player ทุกคนห่างจากความสำเร็จอีกแค่ก้าวเดียว เทพสงครามสุด cool เทพสงครามสุด cool เลเวล 999 อย่างเฟี้ยว แต่เป็นเพราะ skill ของตัวละครต้องการเวลา cooldown และค่าความเสียหายมาถึงขีดจำกัด เลยไม่มีทางจัดการบอสใหญ่ที่อัญเชิญสัตว์ประหลาดตัวเล็กตัวน้อยมาตลอดเวลาไม่หยุดหย่อนได้ เออสัตว์ประหลาดมาเป็นฝูง ทุบคีย์บอร์ดแม่งเลย ทุบทำไมวะ แม่งเอ้ย อีกนิดเดียว อีกก้าวเดียว ฉันจะทำสำเร็จแล้วแท้ๆพัวเหล่าโม่ยังมีเวลามานั่งเหม่ออยู่อีก หลี่หง นายก็ทะลุมิติมากับฉันด้วยเหรอ ทะลุอะไร เวลานี้แล้วยังมีกระจิกกระใจมาพูดจาไร้สาระอีกเหรอวะเพื่อน เออ ไอเวรปกตินายทำได้ดีนี่นา ฉลาดก็ฉลาด คะแนนก็ใช้ได้ นายไม่ร้อนใจแต่ฉันน่ะร้อนใจจะตายแล้วเว้ย นิสัยกับหน้าตาเหมือนโลกเดิมเปี๊ยบ เหมือนว่าความสัมพันธ์ของเราระหว่างผู้คนกับสภาพแวดล้อม การใช้ชีวิตของทั้งสองโลกไม่ได้แตกต่างกันมาก ฉันจะทำยังไงดีวะเพื่อน ทั้งชีวิตคนเรามีโอกาสทดสอบ
จบแล้วจ้า หากชอบการพากย์แบบนี้อยากให้ทำต่อ คอมเมนต์มาบอกกันด้วย ไม่อยากพลาดตอนใหม่ๆ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลย